สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดู ตัวนี้เป็น Olympus Pen EE แล้วก็เติม S อ่ะ ตัวนี้เจ้าของส่งมา ซี แอล เอ นะครับ อาการมาเบื้องต้นเนี่ย ธงค้าง ถ้าพี่หนึ่งจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะเอาคลิปตอนเปิดกล่องให้ดูแล้วกันนะครับ อาการมันจะมาเป็นอย่างนั้นเลย เป็นอย่างนั้นเลย ก็ จัดการไปทั้งหมด เรียบร้อยนะครับ โชคดีที่ว่าวัดแสงทำงานแล้วก็อาการเลนส์หลวมเนี่ย กระบอกเลนส์ตอนที่มันมาหลวมๆเนี่ย คือน็อตด้านในเนี่ยมันหลุด ออกหนึ่งตัวน็อตน็อตยึดเพจมันเนี่ย มันหลุดแล้วมันก็ไหลเข้าไปในตัววัดแสง ทำให้เข็มวัดแสงอ่ะมันไม่วิ่งมันไม่ขยับ พอรื้อออกมาทำความสะอาดทั้งหมดแล้วเช็ค เซลล์เซเลเนียมดูเข็มตีสุดเหมือนกันพอเอามือปิดมันก็ตีสุด ก็วัดแสงยังใช้งานได้อยู่นะครับก็จัดการ ตัวกล้องไปทั้งหมดเรียบร้อยนะ อ่ะภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดิมๆก็จะเป็นฟองน้ำผุๆมา แล้วก็ในส่วนของ ด้านบนในส่วนนี้เนี่ยข้างในขอบเนี่ยก็บุต้องบุกันแสงด้วยนะ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วตัวกล้องมันมี speed เดียวเนาะเนี่ยเห็นไหม ถ้าแสงน้อยมันก็ถ่ายไม่ได้ ธงแดงก็ขึ้น แต่ถ้ามันมีแสงปุ๊บ รูรับแสงก็จะตามค่าแสง เราก็จะถ่ายได้สมมติ ไอ เอส โอ สิบ เห็นไหม รูรับแสงก็จะกว้างเลย เนี่ยถ่ายไม่ได้ มาที่หนึ่งร้อย เนี่ย ก็จะ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ชิ้นเลนส์นะยังสวยอยู่นะทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องมองเนี่ยยังดีอยู่เพียงแต่ว่าในส่วนของช่องมองชิ้นกระจกด้านหน้าเนี่ย ถ้ามองอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนขนแมวอ่ะ ซึ่ง พี่เหน่งจะไม่ถูแรงนะครับจะไม่ปาดแรงๆจะไม่เช็ดอะไรแรงๆเลยนอกจาก cotton bud น้ำเปล่าแล้วก็ค่อยๆเช็ด ขอบแล้วก็ไล่ฝุ่นที่มันพอจะออกไปได้แค่นั้นเอง นะครับ แต่ตอนมองตอนถ่ายไม่เป็นปัญหาหรอกใสปิ๊ง อันนี้ confirm ให้ เนาะ เนี่ย ตัวกล้องก็ลื่นปื๊ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยหนังตรงนี้มันแตก นะตั้งแต่ตอนที่เปิดเช็คก่อนทำแล้วนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นรอยฉีกเหมือนกล้องอ่ะเคยเหมือนเหมือนถูก เปิดมาหรืออะไรมานี่แหละ นะครับ อ่าก็ ติดกาวกลับไปให้เท่าที่มันจะทำได้นะเพราะว่า Olympus Pen เนี่ย ปัญหาของมันเนี่ยก็คือหนัง มันเสื่อม แล้วบางตัวเนี่ย ถ้าลอกออกไม่ดีเนี่ย หรือหนังมันเสื่อมไปแล้วเนี่ย พอแค่ลอกออกนิดเดียวมันจะเป็นขุยออกมาเลยมันจะแบบเปื่อยแล้วก็เละเลย นะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของหนังเก่าๆรุ่นพวกนี้นะเพราะอายุมัน ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วนะครับมันก็สมควรแก่กาลเวลานะ ถ้าสภาพหนังยังดีๆอยู่ลอกออกมามันก็จะโอเค นะครับแล้วก็ล้างกาวออกทั้งหมด ขูด เนื้อกาวออกแล้วก็ติดใหม่ นะครับประมาณนี้นะ มีอะไรเอ่ยตัวกล้องไม่มีอะไรมากนะครับมันใช้งานมันกลับมาใช้งานได้ปกติ ก้านกรอฟิล์มก็ปกติ เลขนับฟิล์ม เดี๋ยวต้องหันให้มันโดนแสงหน่อย มันก็จะนับถอยหลัง นะครับ ประมาณนี้ วิธีตั้งก็หมุน ไอ้เจ้าวงกลมตรงนี้ หมุนทวนเข็มไปที่เจ็ดสิบสอง แล้วตัวเลขมันก็จะนับถอยหลังไปถึงศูนย์นะครับแค่นั้นเอง ตัวเฟืองที่อยู่ด้านใน ที่เป็นตัวขึ้นฟิล์มเนี่ยก็ ทดให้มันเบาขึ้นนิดนึง เวลาเราขึ้นฟิล์มมันจะเบามากถ้าลองเอาไปใช้ดูนะเนี่ย แค่ปัดปากไปแบบไม่ได้กดนะไม่ได้กดแรงๆนะครับ เนี่ยแค่ปัดปัดปากไปแค่นี้ ประมาณนี้ ตัวกรอฟิล์มมันก็เป็น manual เนาะต้องกดค้างอยู่แล้วนะครับ วิธีปิดฝาก็ ครอบไปด้านบนแบบนี้เลยแล้วก็ปิดในส่วนของฝาหลัง มันจะมีคราบดำๆเนี่ยซึ่งพี่เหน่งจะไม่ถูมันออกหมดถ้าถูออกหมดเนี่ย สีเดิมอะลอกทั้งหมด นะครับลอกแน่ๆก็เลยปล่อยไว้ให้มันให้มันยังดูโอเคกว่านะครับ ปิดขึ้นไปแล้วก็บิด ตบลงแค่นี้ เรียบร้อย ตัวกล้องมาสภาพยังดีนะครับ เวลาปรับ ไอ เอส โอ ก็หมุนที่ตัวสีดำนะ เนี่ยแหวนสีดำ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้แหละ สองร้อย อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีรูรับแสงที่ใช้กับแฟลชนะครับ แค่นั้นเอง ตัวกล้องมากับฝาปิด ฝาปิดถ้าปิดอย่างนี้มันจะอาจจะหลวมๆเนาะ ก็หาพวกฟองน้ำก็ได้นะครับ ติดตรงขอบมันนิดนึง แล้วก็ติดมันเข้าไปมันจะจะได้ไม่หลุด ไม่หลุดง่ายแค่นั้นเอง อ่ะ คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ แล้วก็น็อต น็อตตัวนี้ที่มาเนี่ย น็อตเป็น หัวแฉกทั้งหมดเลยนะครับ ก็งงอยู่ อืม แต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว กะระยะ อ่ะ ลืมไปตัวนี้มันเติม S ด้วยก็กะระยะตรงนี้นะ เช็คระยะเรียบร้อยนะครับ Infinity เข้าแน่นอน แล้วก็ล่นลงมาจนเหลือประมาณเมตรนิดๆจนถึงสุด สุดของมันเนี่ย เอาตัวนี้เป็น mark หลักนะ แล้วก็มันจะมีคลิกนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย สุดในส่วนเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปจนถึง หนึ่ง เมตร สาม เมตร ห้า เมตร อะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้งานนะ แล้วก็ถ่ายง่ายๆ ง่ายสุดนะ อยู่ประมาณนี้ คนสามคนเกือบ infinity คนสามคนเกือบ infinity จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าถ่ายใกล้ๆก็ต้องหมุนล่นเข้ามานะครับ อ่า คร่าวๆแล้วกันเนาะกับ ซี แอล เอ กล้องตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลานิดหน่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ ตัวกล้องยังใช้งานได้วัดแสงทำงาน ระบบดีเลนส์สวย ก็เอาไปถ่ายได้ภาพแน่นอนนะครับ